ทำอะไรคะ ลงอ่างค่ะ มีหมดทุกอย่างห้องหอมหอม ห้องนี้นะคะ 1,000 บาทนะคะ ห้องหอมมาก เปิดประตูเข้ามาห้องคือแบบกลิ่นดีมากเลย fresh มากเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมี กระจกที่เปิดออกไปได้อีก ลองฟังเสียงจิ้งหรีดเรไรนะคะ แล้วก็จะมีสวนดอกไม้อยู่ตรงนู้นทุ่งปอเทืองนะคะ สวยมาก บ้านรักไม้รีสอร์ทนะคะ เป็นรีสอร์ทที่กาญจนบุรีนะคะ พื้นที่ค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีสวนดอกไม้ บ้านเป็นสไตล์ loft นะคะปูนเปลือย แล้วก็จะมีบ้านเป็นบ้านไม้เป็นหลังๆนะคะ พื้นที่ที่เนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีลำธารน้ำตกอีกนะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งดอกปอเทืองนะคะ เราจะเดินถ่ายรูปกัน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน ใครแวะมาเที่ยวกันก็มาพักได้นะคะ ให้10เต็ม10เลยที่นี่ และที่พักตรงนี้จะเป็นเต็นท์นะคะ ให้ feel แบบ camping นะ camping นะคะ หลบผึ้งผึ้งเยอะมากเลย มีอ่างอาบน้ำด้วยน่ารัก ที่นี่นะคะเป็นทั้งที่พักทั้งคาเฟ่นะคะ และบรรยากาศดีมากๆเลย อย่าพลาดที่จะมานะคะทุกคน
หลังจากที่เดินเล่นถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปรับประทานอาหารกันค่ะ แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าห้องอาหารเนี่ยสวยมากๆ
ที่นี่เป็นห้องอาหารนะคะ ตอนเช้ามีบุฟเฟ่ต์
เมนูที่สั่งมาทานเล่นนะคะ จะเป็นโกโก้เย็นแล้วก็ข้าวผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว โกโก้หวานไปหน่อยแต่ก็อร่อยใช้ได้นะคะ ส่วนข้าวผัดกะเพราคือให้มาเยอะมากแบบมากๆเลย
ข้าวเยอะมาก ได้เยอะมากทุกคน เยอะแบบตกใจเลย จานนี้น่าจะประมาณ50-60 บาทอะเยอะมาก
หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วเราก็มาเล่นน้ำกันค่ะ ส่วนตัวเราเนี่ยก็อดเล่นนะคะ เพราะว่าเป็นวันนั้นของเดือน เสียดายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสระน้ำที่นี่เขาน่าเล่นมาก ส่วนตัวเราน่ะเหรอ ก็ไปสั่งหมูกระทะรอดีกว่า เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าจะน่ากินแค่ไหน
และนี่คือหมูกระทะชุดละ300 บาทค่ะทุกคน ดูดิ น่ากินมากๆเลย กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะคะ 3 ตัว แล้วก็จะมีหมู มีไก่ มีแมงกะพรุนด้วยนะคะ โอ้โห ดูดิ น่ากินอ่ะ และนอกจาก และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ มีชุดผักด้วย น่ารักเนาะ มีวุ้นเส้น มีผักกาดขาว ผักบุ้ง เห็ดเข็มทอง แล้วก็อันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ย ขึ้นช่ายเหรอหรืออะไร
ตังโอจ้ะ
เออ ตังโอนั่นแหละ น่ากินมากทุกคน เยอะด้วย คุ้มมาก 300 บาท บรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ เงียบสงบมากเลยค่ะ แล้วอากาศก็ดีมากๆด้วยนะคะ ห้องพักก็จะอยู่ทางนี้เลย ตรงข้ามกับวิวเลยนะคะ เมื่อกี้นี้ มื้อดึกก็ยังคงกินอยู่นะคะ ตอนนี้ สามทุ่มครึ่ง จะ 4 ทุ่มแล้วนะคะ ยำสามกรอบแซ่บเวอร์นะคะ เฟรนช์ฟรายก็เฟรนช์ฟรายเนาะ นี่ ทุกคน ที่นี่อาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ข้าวก็ผัก ก็ มีแกง แล้วก็ผัก ไข่ดาวไส้กรอก ต้มจืดกับข้าวต้ม หมดแล้ว ต้มจืดหมดแล้ว
มาสายจัด
ค่ะ
Why you keeping me waiting?